ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋า Prada สักใบนะคะ เอาไปใช้แบบที่ราคาประหยัดประหยัดนะคะ วันนี้หยิบมารีวิว1ใบนะคะ จะเป็น Prada นะคะ Saffiano นั่นเอง ทรงจะเป็นทรงคล้ายๆกับ Alma นั่นเองนะคะ สวยมากๆนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีสวยแบบเดิมๆเลย ไม่ได้มีการทำสีอะไรใด ๆนะคะ ตรงฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีมุมเป็นอะไหล่ทั้ง4มุมเลย แล้วก็อะไหล่ที่เขาให้มาจะเป็นสีทองนะคะ ซึ่งเป็นสีทองทั้งใบนะคะ แล้วก็ไม่เฟดเลยให้ดูนะคะ ว่าสวยมากจริงๆนะคะ บอกเลยว่า Alma ที่เป็นรุ่น Saffiano แบบนี้นะคะ จะออกช็อปมาเนี่ย 70,000 ต้องมีอ่ะ แต่ว่าราคามือสองนะคะ ประหยัดมากๆนะคะ ใบนี้ราคาไม่ถึง 20,000 นะคะ เรียกว่าประหยัดเกินครึ่งแสนกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังอยากได้กระเป๋า Prada สักใบหรือว่าหากระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่คุ้มมากๆเลยนะคะ ทรง Alma นี่มันเป็นทรงที่ยอดฮิตมากๆ เราอาจจะเคยเห็นกันบ่อยๆนะ ในเป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 32 เซนนะคะ คือด้านนี้เนาะ เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ แปะไว้ให้ที่มุมคลิปแล้วกันนะคะ จะได้ลองไปเทียบขนาดกันดูนะคะ ว่าใส่ของที่มีพอหรือเปล่าเนาะ แต่ตอนว่าไซส์นี้นะคะ มันกำลังดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใส่ของได้ครบๆแน่นอนนะคะ พวกโทรศัพท์หรือกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ได้ทุกรุ่นเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือพอที่จะใส่ iPad ได้ด้วยนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวที่จับเนี่ย นะคะ ยาแนวสวยเป๊ะนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ที่จับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลย สังเกตได้ว่าจะมีตัวห่วงตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีสายมาให้นั่นเองนะคะ ก็เลยแบบคุ้มมากๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวที่เปิดนะคะ เวลาเปิดเนี่ยเขาให้มาเป็นตัว ซิปแบบนี้นะคะ ให้มาถึง2ตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยมันรูดง่ายมากนะคะ เพราะว่าเราสามารถรูดจากมุมไหนก็ได้ของกระเป๋าเนาะ ใบนี้นะคะมาพร้อมกับถุงผ้านะคะ แล้วก็จะมีตัวคู่มือแล้วก็การ์ดมาให้ด้วย ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะแบ่งโซนกระเป๋ามาให้ทั้งหมด2โซนใหญ่ๆด้วยกันนะคะ แล้วก็จะกั้นกลางด้วยกับช่องซิปนะคะ แบบนี้ ด้านในเรามีสายมาให้ด้วย เดี๋ยวพูดถึงสายตอนหลังเนาะ ก็ช่องฝั่งแรกนะคะ เขาจะให้ช่องแบ่งมาอีก2ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงนะคะ จะเป็นช่องซิปมาให้ค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นช่องซิปที่ก็ใหญ่พอควรเลยนะ ใส่พวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องแบบนี้มาให้นะคะ อีก1ช่อง นอกจากนี้แล้วด้านหน้านะคะเขาจะมีตัวที่ห้อยมาให้ด้วยนะคะ ส่วนนี้มันจะเป็นตัวห่วงนะคะ ที่เราสามารถที่จะเอากุญแจนะคะ มาห้อยตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าไม่อยากใช้นะคะฉันไม่ได้ใช้อันนี้ เราก็สามารถที่จะเอาออกได้นะคะ ตรงนี้เขาดีไซน์มาให้เป็นเหมือนแบบเชือกที่เราจะสามารถคล้องนะคะ เราก็เอาออกได้เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้งานเอาไปใช้กับใบอื่นก็ได้ แล้วก็ในส่วนของสายนะคะ รุ่นนี้เขาก็ให้สายมาเป็นหนังสีเดียวกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือสีม่วงทั้งใบคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับได้ 5 ระดับเนาะ แล้วด้วยความที่มันเป็นสายหนังนะคะทำให้เวลาเราสะพายอ่ะมันสะพายได้นานเนาะแล้วก็มันไม่เจ็บไหล่นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นสายที่มันเป็นตัวอะไหล่แบบอย่างเงี้ยนะคะสะพายนานๆแล้วมันจะเจ็บไหล่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวตะขอนะคะยังทองสวยทั้งชิ้นเลย ก็ใบนี้นะคะสามารถสะพายได้ทั้งแบบสะพายไหล่นะคะ หรือว่าจะ cross body ได้เลย ปรับสายปรับระดับได้นะคะ ก็สำหรับน้อง Prada ใบนี้นะคะ ราคาน่ารักมากๆ ไม่ถึง 20,000 ค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากจะได้ Prada สีม่วงสวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นเจ้าของนะ ก็สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามได้ที่ Line @BrandName เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ